สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกันในกรณีพิเศษนะคะที่อยากจะแบ่งปันความคิดที่พระเจ้าส่งให้มาก็คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะแบ่งปันดีไหมจนวันนี้พระวิญญาณของพระเจ้ามาเร้าใจที่จะให้แบ่งปันเรื่องนี้ก็จึงตัดสินใจที่จะแบ่งปันเพื่อจะเป็นพระพรและเป็นข้อคิดสำหรับ คนของพระเจ้านะคะก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำในสิ่งที่จะแบ่งปันให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ค่ะข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าสิ่งดีทุกอย่างมาจากพระองค์และไม่ว่าสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นกับเราเราก็รู้ว่ามีพระพรที่ซ่อนอยู่และมีสิ่งดีที่พระองค์ทรงประสงค์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระองค์และเชื่อมั่นในพระองค์ขอทรงนำในสิ่งที่ข้าพระองค์จะแบ่งปันนี้ที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ทรงประสงค์ที่อยากจะตรัสอะไรกับคนของพระองค์เจ้าที่รับชมรับฟังคลิปนี้จึงขอมอบไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ดิฉันอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับโควิดนะคะ เมื่อพูดถึงโควิดก็ หลายคนก็คงรู้สึกไม่ค่อยดีกับคำคำนี้นะคะเพราะว่าทุกๆวันเราได้ยินคำนี้จากข่าวในประจำวันไม่ว่าจะเป็นข่าวเช้าข่าวเที่ยงข่าวเย็นข่าวดึกทุกรอบจะมีเรื่องนี้ แล้วเราก็มีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับเรื่องนี้เพราะมันไม่ได้ก่อเกิดผลดีอะไรในชีวิตของเราเลยตามที่เราได้รับข้อมูลมา แต่สำหรับพระเจ้าแล้วดิฉันเชื่อในพระสัญญาของพระองค์นะคะ ตามที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดที่ได้กล่าวไว้ว่า และเรารู้ว่าในทุกๆสิ่งพระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดีแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์คือผู้ที่ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ยังกล่าวไว้ผ่านอาจารย์เปาโลว่าให้เราขอบพระคุณในทุกกรณีและชื่นชมยินดีตลอดเวลา ไม่ทราบว่าโควิด ยังทำให้เรารักษาถ้อยคำของพระเจ้าไว้ได้หรือเปล่านะคะ โควิดเป็นบททดสอบสองเรื่องในชีวิตของเรา เราจะได้รับบทเรียนในสิ่งที่พระเจ้ากำลังสอนอะไรจากสถานการณ์โควิดสำหรับดิฉันเองพระเจ้าทรงให้เห็นสองเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็คือเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย เราจะเห็นว่าโควิดเป็นบททดสอบสุขภาพร่างกาย คนที่มีสุขภาพดีมีภูมิต้านทานที่ดียังหนุ่มยังสาว ไม่มีโรคประจำตัว จะเห็นว่าไม่ค่อยจะเสียชีวิต เพราะโรคนี้มักจะหายเร็วเมื่อเป็นแล้วบางคนแทบไม่มีอาการอีกซ้ำไปตรงข้ามกับคนที่ป่วยอยู่แล้วมีโรคประจำตัวสุขภาพไม่ดี พอติดแล้วก็กลับเสียชีวิตอย่างรวดเร็วด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลายคนหันกลับมาสนใจสุขภาพมากขึ้นควรจะทานอะไรดีควรจะประพฤติตนอย่างไรควรจะระมัดระวังอย่างไรในการใช้ชีวิต แต่หารู้ไหมว่าการที่จะมีสุขภาพที่ดีนั้นไม่ใช่ได้มา ทันทีทันใดมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องสั่งสมในการใช้ชีวิตประจำวันที่ผ่านมา ยาวนานนะคะแต่ส่วนมากนิสัยของคนเรามักจะอยากจะได้อะไรมาทันทีทันใดอย่างรวดเร็ว แต่เป็นไปไม่ได้นะที่จะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็โควิดก็ยังทำให้เราเรียนรู้ที่จะระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน มากขึ้น เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะไม่ให้เข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นสุขอนามัยการใช้ชีวิต ทั่วไปที่จะต้องระมัดระวังการที่จะไม่เข้าใกล้คนมากเกินไปต้องใส่แมส ต้องอะไรมากมาย ในปัจจุบันเราจะต้องปรับเปลี่ยนในการใช้ชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตหลายเรื่องการกินการนอนการปฏิบัติตน ในการใช้ชีวิตประจำวัน ถึงแม้เราไม่ชอบเราก็ต้องเปลี่ยนเพื่ออะไรคะเพื่อจะรักษาชีวิตฝ่ายร่างกายของเราไว้แต่ก็หลายคนก็รีบตัดสินใจทำแล้วก็ปรับเปลี่ยนอย่างง่ายดายเพราะเรารักตัวกลัวตาย นี่คือสิ่งที่โควิดนำมาสู่เราทั้งหลายก็คือและทำให้เราหันมาดูแลสุขภาพร่างกายมากยิ่งขึ้นจากคนที่นอนดึกก็จะไม่นอนดึกอีกต่อไปจากคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายก็มาออกกำลังกาย จากคนที่ไม่เคยใส่ใจตัวเองก็หันมาดูแลและใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเพื่อจะมีสุขภาพที่ดีในการที่จะต้านทานเชื้อโรคที่จะเข้ามาทำลายชีวิต อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น สิ่งที่สองก็คือ โควิดก็เป็น สิ่งที่จะพิสูจน์หรือเป็นบททดสอบฝ่ายจิตวิญญาณด้วยเช่นเดียวกัน โควิดทดสอบความเชื่อของคริสเตียนว่า มีความไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้นเพียงไร หรือทำให้เรา ใกล้ชิด หรือเดินห่างจากพระเจ้าไป เราเลือกที่จะวางใจหรือเลือกที่ที่จะวิตกกังวล เราเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าหรือพยายามหันไปหาคนรอบข้างที่จะพึ่งพามนุษย์ หรือบางทีเราก็หวังพึ่งรัฐบาลพอเราไม่ได้รับเราก็ด่าแล้วก็บ่นแล้วก็ต่อต้านเขา นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าดิฉัน เคยสอนไปหลายครั้งว่าถ้าเราเชื่อในพระเจ้าเป็นผู้เชื่อแล้วเรายังด่าผู้ปกครองบ้านเมืองเราจะไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้าและพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเราได้อย่างไรเพราะพระเจ้าสอนให้เราที่จะอวยพรและอธิษฐานเพื่อบุคคลเหล่านี้นะคะ เราเป็นคนที่ดิ้นรนที่จะช่วยตัวเองมากยิ่งขึ้นหรือพึ่งพาพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เราใช้เวลาที่จะสงบกับพระเจ้ามากขึ้นหรือเดือดร้อนใจอย่างไม่สงบสุขเลย โควิดทำให้เราห่างเหินจากพระเจ้ามากยิ่งขึ้นหรือทำให้เราใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้น โควิดก็เตือน ใจเราในฝ่ายจิตวิญญาณนะคะ บางคนกลัวโควิดมากกว่ากลัวบาป ในพระเจ้าของพระเจ้าในมาระโกบทที่แปดข้อสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่าเหล่าสาวกลืมเอาขนมปังมาด้วยและในเรือก็มีขนมปังอยู่เพียงก้อนเดียวพระเยซูตรัสเตือนพวกเขาว่าจงระวังเชื้อของพวกฟาริสีและเฮโรด พวกเขาจึงหารือกันและพูดว่าที่พระองค์ตรัสเช่นนี้เพราะเราไม่มีขนมปังพระเยซูทรงทราบจึงตรัสว่าทำไมพวกท่านจึงพูดกันเรื่องไม่มีขนมปัง พวกท่านยังไม่เห็นไม่เข้าใจหรือใจท่านแข็งกระด้างใช่ไหม หรือท่านมีตาแต่มองไม่เห็นมีหูแต่ไม่ได้ยินและท่านจำไม่ได้หรือเมื่อเราหักขนมปังห้าก้อนให้คนห้าพันคนพวกท่านเก็บที่เหลือได้กี่ตะกร้า พวกเขาทูลว่าสิบสองตะกร้า พระองค์ทรงถามว่าและเมื่อเราหักขนมปังเจ็ดก้อนให้คนสี่พันคนพวกท่านเก็บได้กี่ตะกร้าพวกเขาทูลว่าเจ็ดตะกร้า พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าพวกท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือสถานการณ์โควิดก็เป็นสิ่งที่เตือนใจคนของพระเจ้าว่า ให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิต ที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อโควิดเข้ามาในร่างกายเรา บางคนระมัดระวังมากยิ่งกว่าฝ่ายจิตวิญญาณเสียอีก บางคนไม่กลัวเกรงบาปบางคนไม่ได้สนใจว่าเขาจะทำบาปหรือบาปจะเข้ามาในชีวิตของเขา เขาใส่ใจโควิดมากกว่า บาปเขาใส่ใจ เชื้อมลทินเชื้อโรคมากกว่าเชื้อมลทินบาปพระเยซูเตือนสาวกว่าระวังเชื้อ ฟาริสีและเชื้อพวกเฮโรด คำว่าเชื้อในที่นี้ก็เปรียบเสมือนเชื้อบาป นะความบาปนิสัยบาปสิ่งที่เขาทำ ระวังมันจะส่งผลมาติดเรา การกระทำก็เป็นเหมือนเชื้อนะเมื่อเราเห็น เมื่อเราได้รับรู้บ่อยๆ บางทีมันก็ซึมซับมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเราก็ทำตาม พระเยซูบอกว่าระวังอย่าทำตามแบบอย่างเขา คือเป็นความบาป ลักษณะของฟาริสีที่ชัดเจนก็คือหน้าไหว้หลังหลอก ไม่จริงใจ ทำอะไรเอาแต่หน้า ทำอะไรไม่ได้ออกมาจากใจของเขา ทำเหมือนผักชีโรยหน้าเสแสร้งแกล้งทำ ทำให้คนอื่นมองภาพดูดีแต่แท้ที่จริงความเป็นจริงไม่ได้ดีเหมือนภาพที่สร้าง พวกเฮโรดก็เป็นพวกที่เหมือนโจรปล้นนะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากยิ่งกว่าประโยชน์ของส่วนรวมนะ เขาไม่สนใจถ้าเขาจะได้มาด้วยวิธีไหนก็ได้ที่แม้จะต้องฆ่าคน แม้จะต้องทำลายชีวิตคนเขาก็ทำเราดูตัวอย่างเฮโรดที่เขา เกรงว่าพระเยซูที่เกิดมานั้นจะเป็นกษัตริย์ของพวกยิวอย่างแท้จริงเขาจึงสั่งประหาร ทารก ทั้งในหมู่บ้านเบธเลเฮมทั้งหมดนั่นคือความชั่วร้ายในการรักษาผลประโยชน์ตัวเองมากกว่าที่จะรักษาชีวิตของคนอื่นดังนั้นพระเยซูตรัสห้ามเขาเรื่องเชื้อบาปแต่เขาไปคิดถึงเรื่องกินและดื่มเชื้อขนมปัง เราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน บางครั้ง โควิดกำลังเตือนให้เราที่จะระมัดระวังในการใช้ชีวิตยุคสุดท้ายที่จะไม่ทำบาปกับพระเจ้าและทุกวันนี้ยิ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคับขันมากเท่าไหร่เราเห็นลักษณะนิสัยของคนออกมาเยอะมากเท่านั้น ตามพระวจนะของพระเจ้าที่ได้พยากรณ์ไว้เลยในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สาม จิตใจของมนุษย์ในยุคสุดท้าย ที่ชั่วช้าเร็วทรามมาก เห็นแก่ตัวเห็นแก่เงิน อกตัญญู ไร้มนุษยธรรมไร้ศีลธรรม ไม่มีการยับยั้งชั่งใจ ข่าวที่แย่งชิงกับโควิดทุกวันก็คือข่าวอาชญากรรม ฆ่ากันแย่งชิงกันโกงกันอยู่ไม่เว้นแต่ละวันนี้เป็นสภาพของจิตใจของมนุษย์ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราทั้งหลายในฐานะเป็นลูกของพระองค์ที่จะระมัดระวัง ไม่ใช่เชื้อโควิดที่จะเข้ามาสู่ร่างกายเรานั้น เชื้อบาปของคนในยุคสุดท้ายที่เราจะไม่เอาเยี่ยงอย่างถ้าเราเชื่อในพระเจ้าของพระเจ้าตามพระธรรมโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดที่ดิฉันได้อ่านไปว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นจะก่อเกิดผลดีสำหรับคนที่รักพระเจ้า สำหรับดิฉันเองก็ไม่ได้อวดตัวหรือไม่ได้อวดสิ่งเหล่านี้แต่ดิฉันอยากจะให้ พี่น้องได้รู้ว่าการที่เรามีพระเจ้าและเราเชื่อในพระเจ้านั้นมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเมื่อสถานการณ์โควิดเข้ามาสิ่งแรก ที่ดิฉันต้องระมัดระวังมากก็คือ จิตใจที่จะต้องระวังจิตใจกับพระเจ้า ที่จะไม่ตื่นตระหนกที่จะไม่วิตกกังวลที่จะไม่กลัวดิฉันเป็นคนที่ ขี้วิตกกังวลมากฉะนั้น รีบที่จะดูแลรักษาใจตนเองและสิ่งต่อมาก็คือถามพระเจ้าว่า ลูกควรจะทำอย่างไรดีในสถานการณ์เหล่านี้ขอพระองค์ทรงนำลูกด้วย และพระองค์ก็ทรงนำจริงๆช่วงสถานการณ์โควิดถึงแม้ว่าคริสตจักรโดยเฉพาะปีนี้คริสตจักรปิดตั้งแต่เทศกาลคริสต์มาสมาจนถึงบัดนี้ยังไม่ได้เปิดเลยและช่วงโควิดที่สองก็คริสตจักรก็ปิดไปหลายเดือนนะคะ ถ้าดิฉันไม่ระมัดระวังใจตนเองดิฉันคงจะวิตกกังวลมากว่าควรจะทำประการใดดีแต่ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำแม้ในสถานการณ์โควิด สิ่งที่ ไม่ได้ออกไปไหนเลยแต่ก็ยังได้รับใช้พระเจ้าอยู่และรับใช้มากขึ้นด้วยมีเวลาที่จะใคร่ครวญและสงบกับพระเจ้ามากขึ้น ได้มีโอกาสกลับมาพินิจพิเคราะห์ดูตัวเอง และพระเจ้าก็เปิดเผยให้เห็นหลายอย่างในชีวิตที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงอีกมากมาย ขอบพระคุณพระเจ้า และที่สำคัญได้มีโอกาสติดสนิทกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเรียนรู้ที่จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำในชีวิตอยู่เสมอในแต่ละวันแต่ละวัน ขอบคุณพระเจ้าที่โควิดได้ส่งผลดีในการใช้ชีวิตของดิฉันมากจริงๆโดยเฉพาะฝ่ายจิตวิญญาณ ขอบพระคุณพระเจ้าในด้านฝ่ายร่างกายที่พระเจ้าก็ทรงดูแล สุขภาพที่ดี ช่วงโควิดที่ผ่านไปนั้นโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนมกราจนถึง ต้นเดือนมีนาหรือเกือบจะกลางเดือนมีนาดิฉันป่วยแล้วก็ไม่สบาย แต่รู้ว่าการเจ็บป่วยครั้งนี้ไม่ได้มาจากสุขภาพร่างกายแต่เป็นการกระทำของฝ่ายตรงกันข้ามที่พระเจ้าทรงอนุญาตเพื่อจะทดสอบจิตใจของดิฉัน ก็ขอบพระคุณพระเจ้าที่ผ่านไปได้ด้วยดี และพระเจ้าก็ทรงนำและประทานกำลังเรี่ยวแรงให้ผ่านไปได้ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงช่วยให้มีความ อดทนมากยิ่งขึ้น รู้ว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมารพยายามทำทุกวิถีทางที่จะให้คนของพระเจ้า ขาดความสัมพันธ์กับพระเจ้า หรือบ่นว่าพระเจ้า หรือไม่สนใจพระเจ้า หรือออกห่างจากพระเจ้า ที่สุดที่มันต้องการที่จะทำก็คือทำทุกวิถีทางที่จะให้คริสเตียนปฏิเสธพระเจ้า ฉะนั้นในทุกๆสถานการณ์คนของพระเจ้าควรจะเลือกที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าติดสนิทอยู่กับพระองค์ และดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าทุกสถานการณ์จะส่งผลดีในชีวิตของคุณ จะเป็นพระพรที่ซ่อนอยู่ ดิฉันพูดเช่นนี้หลายคนอาจจะรู้สึกหมั่นไส้นะคะ หรือรู้สึกว่า ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ดิฉันอยากจะให้รู้ว่า พระเจ้าที่ดิฉันเชื่อเป็นพระเจ้าองค์เดียวกับ ที่ฉันท่านเชื่อเหมือนกัน เรามีพระบิดาองค์เดียวกัน และสิ่งดีที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้ดิฉัน ได้รับ ดิฉันก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้รับด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราดำเนินกับพระองค์ ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดช่วย ให้เราที่จะเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ว่าถ้อยคำของพระองค์ทั้งสิ้นที่ตรัสไว้นั้นเป็นจริงทุกประการ เพียงแต่เราเพียรพยายามที่จะดำเนินชีวิตตามเงื่อนไขที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ และเราก็จะได้รับตามพระสัญญานั้นอย่างแท้จริง ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงไว้ซึ่งความสัตย์ซื่อยุติธรรมและเที่ยงธรรม ขอบพระคุณพระองค์สิ่งดีทุกอย่างมาจากพระองค์ แม้ดูเหมือนไม่ดีพระเจ้าก็จะให้ก่อเกิดผลดีในชีวิตของเราทั้งหลายที่เชื่อมั่นในพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า อาเมน